ครับและสำหรับ ทีมเฮาครับ Fishing Hunter Thailand ครับตอนนี้ก็มาถึงอีกขั้นหนึ่งแล้วครับเปิดบ่อป่าคนเดียวไปเลยมันมีที่ตกน้ำแห้งครับถูกเปิดคนเดียวครับวันนี้ตอนเที่ยงจะลงป่าครับจะได้เดี๋ยวเฮามาดูกันครับช่วงนี้เดี๋ยวมาดูบรรยากาศรอบๆครับตอนนี้ก็ได้เนี้ยออกซิเจนไว้ละนะ รอป่าลงตอนเที่ยงครับเนาะเดี๋ยวจะได้เฮามาดูกันนะครับ
เอ่อคุณโหน่งจะเอาปลาอะไรลงครับเนี่ย
นี่ก็จะเป็นปลานิลครับไส้สามตัวโลเนาะประมาณนี้ครับนะประมาณฝ่ามือใหญ่อยู่ครับ
ปลานิลนะ
ก็คือจุดประสงค์ของเขาอ่ะไม่ได้หวังผลกำไรอะไรอย่างก็คือมันมีที่ตกป่า กลุ่มเขาอ่ะมักตกป่ากันอยู่แล้วครับนะ เขาก็เลยจักชวนเพื่อนกลุ่มตกป่าด้วยกันอาชีพด้วยกันนะครับชวนกันมาตกป่าครับนะชวนกันมาตกป่าดีกว่าไปหาล่อนเลหาที่ตกคือมันอิดครับนะที่ตกก็มีน้ำแห้งหมดนี่ลงทุนสูบป่ามาให้ตกกันเลยครับนะ
ครับผม
จะได้เดี๋ยวรอดูครับตอนป่าลงครับเนาะ ครับและตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับป่าที่ว่าจะเอาลงนะครับเดี๋ยว จะได้เอาไปดูไส้ป่ากันครับว่าขนาดไหนนะครับ เยอะน้อยขนาดไหนก่อนเปิดบ่อครับนะเดี๋ยวดูแล้วก็อาจจะมีเทศเดี๋ยวรอภาคป่าอย่างแล้วประมาณวันสองวันเดี๋ยวผมมาเทศให้ดูนะครับว่า ป่ามันกินดีบ่ดีว่ามันจะไดนะครับเนาะ
อืม
แต่ที่แน่ๆนี่ดูจำนวนป่าที่ลงก่อนนะครับแล้วก็ สมควรจะมาก็ว่า อยากมากันตอนไหน
มันคุ้มกับค่าคันไหม
อ่ามันมันมันคุ้มกับ
อืม
กล้าตีมาลงก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูป่าตีลงกันก่อนนะครับ
อืม อ่า
ฮะ เดี๋ยวรอกำรถกำลังกลับลำครับนะเพื่อจะปิ้งจะลิ้นลงน้ำเลยครับ
นี่นะ
แล้วไอ้นี่เหลือไหม ไม่เอาเลยไหมอย่างนี้
จะปล่อยเลยไหมนะหรือว่าจะ
เหมือนเครียดกับกุ๊บเนี่ยครับ อ่ะตอนนี้ก็เตรียมมาลงแล้วนะครับเนาะ ตอนนี้ก็เตรียมมาลงครับเดี๋ยวจะได้เรามาดูไส้ป่ากันว่าไส้ขนาดไหนนะครับเนาะ น้อยใหญ่ ผู้คุมหน้างานครับไทยนาฮีครับ <laughs> โทรเรียกกันมาเลย
ฮะเศษเศษยี่ห้าโลปัดให้หน่อยไม่ได้เลย นี่เราครั้งแรกไว้ใจกันเลยไม่ได้กัก นะยี่ห้าโล ยี่สิบโลก็ได้เฮ้ยห้าห้าโลไป ตัดเศษให้ผมหน่อย อ๋อมันต้องซื้อตลอดอยู่แล้วล่ะ
กิโลเลยพี่หนุ่ม กิโล
ว่า
สามร้อยยี่สิบห้า เดี๋ยวบ่อนู้น บ่อนู้นจะเอาปลาเล็กลง เลี้ยงให้มันโตรอบ่อนี้พอดี ก็ใส่งี้เล่นน้ำสงกรานต์ถ้าเขาท่า มันจะติดหญ้าป่ะนะ ใครลงไปดูตรงเนี้ยเผื่อมันติด หญ้า <laughs> บัมมึงตกน้ำตาย ทำจะว่ายเลย <laughs> ใจว่ายเลย ยืนเออยืนกั้นยืนกั้นไว้อ่ะเขาปล่อยมามันจะได้อันนั้นหน่อย เอาละครับนะ ลากมาหน่อยเด้อพ่อใบก็มันจะยอดหลังมึงอะ ลากไปหน่อยมันติดมันติดยะ ปลาปลาทับปลา เอาปลาลงก่อนใช้เดี๋ยวไปลาก ปักมือหน่อย
ยังไม่ได้กดนะ
เดี๋ยวไอ้ตัวที่ค้างลงก่อน
สามคนมาแล้วห้าสามคน ถ้าตอนนี้ปลาจะลงมาแล้ว
ไปเลย
ไม่ได้ไม่เอาไปเลย มาแล้ว
ประมาณครับนะ
ได้เวทก็ เอาได้กันแล้ว
อ้อมลุย เรียบร้อยครับ นัด Fishing Hunter ไม่ใช่นาฮี <laughs>
น้ำเขา
ลงเรียบร้อยแล้วครับเนาะ ตอนนี้ก็เหลืออย่างเดียวครับวาระเวลาเปิดบ่อครับ ตอนนี้ก็ลงเรียบร้อยครับเนาะ รอดูผมครับว่าจะเปิดบ่อตอนไหนครับ เอาลงแล้วมันหายไปไหนอะพี่
ได้นะ
เออว่ะบ่หันบ่เฮ้ย เมื่อลงบ่อนี้จะได้เห็นปลาหน่อย เอาลงไปมันหายไปไหนบุญชัย ดำไปดูดิ
<laughs> พอไหมอ่ะสองร้อยห้าสิบโลอ่ะ บ่อเดียวพิชชิ่งอ่ะสองร้อยห้าสิบโลพอไหม
นี่มันสามร้อยอ่ะ
สองร้อยห้าสองร้อยยี่สิบห้าโลอ่ะพอไหมอ่ะ
เดี๋ยวเพิ่ม
สามร้อยนะสามร้อยยี่สิบห้าโล
สามร้อยยี่สิบห้า
พอไหม
เดี๋ยวดูก่อนครับเดี๋ยวน่าจะเอาเพิ่มต้องเพิ่มเรื่อยๆอยู่แล้ว
อันนี้สูบน้ำใส่ด้วยใช่ไหม
สูบน้ำเลี้ยง
นี่สูบใส่แล้วทำเป็นห้องด้วยใช่ไหม
ครับ เพิ่ม
มันต้องเพิ่มอยู่แล้วน้ำอ่ะ
เปิดได้เมื่อไหร่ยังไม่รู้เลย
อันนี้นานยัง
ฮะ
นานยังเปิดนานยังจริงอ่ะ
เพิ่งเพิ่งเพิ่งมาเนี่ยครับเพิ่งมาทำ
อ๋อ ก่อนไปส่งนู่นอ่ะแม่กษานู่นอ่ะ เก็บของอ่ะ
<laughs> อันนี้เพิ่งมาเปิดพี่มันตอนแรกน้ำมันแห้งมันเก็บน้ำไม่อยู่ไงเลี้ยงปลาก็ไม่ไหวอาหารกินหมด
<laughs>
ทั้งอาหารทั้งค่าน้ำมันไปหมดอ่ะ
อยู่แล้ว ใช่
แต่บ่อนี้น่าจะ ระหว่างรอบ่อนี้ผมเห็นพี่แกว่าน่าจะเอาไอ้ ปลาน้อยมาลง
ตอนนี้เหรอ
อืมสี่ห้าเดือนน่าจะทัน ก็คือจะเปิดทำบ่อนี้ก่อน
โอ้
แต่แต่ถ้าตกก็น่าจะเอาปลาใหญ่มาเสริมอ่ะตอนนี้
คนหน่อยใช่ไหม
ไม่งั้นก็ถอยข้าม
โอ้ต้อง
ถอยอนุบาลถึงไม่ถอยข้ามนี่เราเอาปลาใหญ่ลงเสริม
เออให้มันข้ามมันหน่อย
จะเอาปลาใหญ่มาลงอยู่ นี่ไงเต็มเลย นัดลงเสร็จมันมาอยู่นี่เหรอเฮ้ย
ไปเรื่อยๆแหละ
เอาเบ็ดลงเลยไหม
เนี่ย เรื่อยๆละ ตามตามอาจารย์แล้วกัน
ครับผม อ่าส่วนปลานิลนะ วันนี้เรามาลงสามร้อยยี่สิบห้ากิโล สามร้อยยี่สิบห้ากิโลก็ราวๆหนึ่งหนึ่งพันตัว
ลองดูเดี๋ยวจะเอามาลงเพิ่มอีกครับ
จะเอามาลงเพิ่มอีก
บ่อนี้น่าจะประมาณห้าถึงหกร้อยได้
ไซส์ก็ประมาณฝ่ามือสามตัวโลสี่ตัวโลสองตัวโลมีครับมีให้เห็นอยู่ ก็เป็นที่ชื่นชอบอะนะ
ก็อย่างที่บอกครับ บวางผลกำไรครับนะเอาเอามาสนุกมาม่วนกันครับ เออมีโปรแกรมยังไงว่าจะมีเปิดมีรางวงรางวัล
มีมีมีครับถ้าใครได้ตกปลา ปลาเยอะที่สุดก็มีรางวัลให้ก็
อ่า
น้ำน้ำชาสักกลมหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
ปิดห้าโมงเนาะห้าโมงช่างกันใครได้ปลาเยอะสุดก็เอารางวัลไป
อ่า ได้ได้ได้ดูปลาดูปลา
เดี๋ยวดูปลาดูปลาดูปลาซูมไงวะน่ะ ซูมไม่ได้
อืม ใช้มือ